มาดูกันต่อครับกับรถยนต์ต้นแบบของ Yamaha ที่มีชื่อว่า MOTIV Yamaha MOTIV นะครับคือรถยนต์ 4 ล้อขนาดเล็กในสไตล์ของ City Car นะครับที่หลายคนบอกว่ามันคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในอนาคตอันใกล้นี้ ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่านี่คือ concept car ขนาดเล็กที่ Yamaha สร้างสรรค์ขึ้นมาในช่วงปลายปี 2013 ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ซึ่ง Yamaha ได้ร่วมมือกับทาง Gordon Murray Design นะครับในการออกแบบรถยนต์ MOTIV คันนี้ อดีตที่ผ่านมานะครับ Yamaha ได้มีการส่งชิ้นส่วนรถยนต์นะครับมากมายหลากหลายชิ้น ทั้งฝาสูบเสื้อสูบนะครับให้กับรถยนต์ค่ายดังทั้ง Toyota และ Ferrari ดังนั้นนะครับแนวคิดของ Yamaha ในอนาคตก็อาจจะมีการพัฒนารถยนต์ขึ้นมาได้ แต่เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หรือเครื่องยนต์นะครับ 1,000 ซี.ซี. 3 สูบเรียง Double Overhead Camshaft มีให้เลือก2แนวทางครับมิสเตอร์ฮิโรยุกิ ยานางินะครับประธาน Yamaha Motor ได้กล่าวไว้ในงานแถลงข่าวที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปลายปี 2013 นะครับว่าเจ้า MOTIV คันนี้นะครับยังเป็นเพียงแนวคิดของ Yamaha ในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นความจริงก็ได้ แต่นะครับจะมีทางเลือกหลากหลายด้วยกัน จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียง 1,000 ซี.ซี. ก็ได้ หรือจะออกแบบเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ขับเคลื่อนก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ Yamaha ได้มีการออกแบบไว้ 2 แนวทางด้วยกัน MOTIV คันนี้นะครับถ้าเป็นแบบไฟฟ้าจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับที่มีพลังเก็บไฟฟ้าได้อย่างมากมายถึง 7.2 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 3 ชั่วโมงครับ Quick Charge หรือว่าชาร์จเร็ว 1 ชั่วโมง ให้ระยะทางการวิ่งนะครับอยู่ที่ 160 กิโลเมตร อัตราเร่งนะครับจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้ในเวลาเพียงแค่ 15 วินาที และก็มี top speed สูงสุดอยู่ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มิติของตัวรถนะครับมีความยาว 2 เมตร 69 เซน ความสูงนะครับ1เมตร 47 เซน และก็ความกว้างนะครับ1เมตร 48 เซน วงเลี้ยว 7.5 เมตร น้ำหนัก 730 กิโลกรัม พร้อมด้วยระบบเบรก ABS และ Traction Control ครับ นี่ก็คือความก้าวหน้านำหน้าของ Yamaha เมื่อโตเกียวมอเตอร์โชว์ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา และปลายปีนี้ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2015 MOTIV คันนี้จะเป็นตัวจริงมาหรือเปล่า ติดตามข่าวกันต่อไปครับ